นะครับเออเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่รู้นะฮะมาไปต่อเลยแล้วกัน ไปต่อเลยแล้วกัน ไปต่อเลยแล้วกัน combo ไปอย่างสวยๆมาสวยงามอือหือเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเกม Butterfly นี่เอาเรื่องอยู่นะฮะอืม เป็นยังไง เป็นยังไงลูกนี้เป็นยังไงเป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเงินรางวัลก้อนโตเราทะลุไปแล้วที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสล็อตบอยซอยจูนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Butterfly นะครับอ่ะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับจัดกันมาเลยแล้วกันนะฮะมา ใครที่ขอกันมานะครับ Butterfly นี้ผมมาเล่นให้ตามคำขอแล้วนะครับนะฮะนะด้วยทุนเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะกับการเริ่มต้น bet ไปที่หกบาทนะครับมาดูซิว่าเกม Butterfly นี้นะครับจะสร้างกำไรให้ผมได้หรือว่าจะขาดทุนนะครับนะ นะครับเกมนี้นะเป็นหนึ่งเกมนะที่บอกได้เลยว่าอาจจะมานะฮะนะอาจจะมานะครับนะยังไม่ได้รับการันตีจากเซียนสล็อตนะครับเกมนี้เป็นเกมของผู้ชมทางบ้านนะครับเออมาจัดกันไปเลยแล้วกันตอนนี้นะอู้ยังเงียบอยู่นะครับ อ้าว มาไหม free spin มาไหมมาไหมอีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเท่านั้น โอเค โอ้โหมาแล้วนะครับ free spin นะครับหมุนฟรีแปดรอบนะครับอ่าไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเอ๊ะทำไมได้ free spin เล่นยังไงก็ได้ free spin นะครับมันเป็นปกติอยู่แล้วนะผมว่ายังไงก็ได้ทุกคนนะครับนะมาดูซินะครับเออมาผมเล่นทุกครั้งก็ได้ free spin ทุกครั้งนะผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับอืม มา โอเคสวยลูก มา combo มาหน่อยโอ้จะหมดแล้วเหลือหมุนอีกสองหมุนนะครับไม่ได้ดูนะครับ อืมคูณสามสิบไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับมาต่อเนื่อง combo มาดีเนี่ยเงินรางวัลก้อนโตของเราจบที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับเงินรางวัลก้อนโตของเราจบที่สองร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับกับ bet หกบาทเพียงเท่านั้นนะฮะดูกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมนะเหลืออีกหมุนเดียวมา combo มาให้ต่อเนื่องมาหน่อยลูก ครั้งสุดท้าย อือหือมา สวย สวยงามอยู่ เออโอ้โห อืม combo มาต่อเนื่องเลยนะฮะตอนนี้โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเงินรางวัลก้อนโตเราจบที่ ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับโอ้โอเคนะครับแล้วก็เงินรางวัลรวมของเรามาที่เท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยสอง บาทนะฮะโอเคสวยงามอยู่นะครับเออเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ สาวๆอาจจะชอบนะครับเพราะว่าตัวเกมนั้นออกจะน่ารักอาจฟุ้งฟิ้งกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับเป็นดอกไม้นะฮะเออมาก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นอยู่นะเท่าที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับเบ็ดเพียงหกบาทเท่านั้นเองนะฮะเออหากใครจะลองแล้วนะครับหากใครจะลองก็ ลองกันดูนะครับอ่า เส้นทางช่องทางต่างๆอยู่ใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับตอนนี้ก็โอเคอยู่นะเท่าที่เล่นมาตอนนี้เกม Butterfly นี้ก็เป็นเกมที่ อืมก็แล้วแต่พิจารณาเอาละกันนะฮะตอนนี้ก็บวกมาพอสมควรแล้วนะครับอืมไป ไปต่อเนื่องเลยลูกโอเคนะ combo ในเกมก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ combo ในเกมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ combo combo ข้างนอกดีกว่าข้างในอีกด้วยซ้ำไปมั้งผมว่านะฮะดูสิเงินรางวัลก้อนโตของเรามาที่สามร้อยแปดบาทนะครับดูกันเอาเองนะครับเออไม่จำเป็นต้องพึ่งฟึพึ่ง free spin เลยนะครับเพราะว่าข้างนอกก็โอเคอยู่แล้วนะเท่าที่เล่นอยู่นะตอนนี้นะครับใครที่ชมคลิปอยู่นะฮะอ่า โอเคอยู่นะฮะโอเคอยู่นะฮะอืมนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับใครที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีนะครับควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับเออส่วนใครที่ อายุเกินแล้วก็แล้วแต่พิจารณากันเราเองเลยนะครับอืมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เล่นนะฮะส่วนใครที่อยากเล่นก็ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะเออปะผมมาเล่นเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่มีใจรักมีความชื่นชอบในสิ่งนี้เท่านั้นนะครับใครที่ไม่ชื่นชอบก็ดูเพื่อความสนุกก็ได้นะครับอ่า ใครที่เพิ่งชมคลิปเรานะครับนะหากไม่เป็นการรบกวนอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สล็อตบอยซอยจุไว้ด้วยนะฮะเออจะได้ไม่พลาดเกมดีๆที่ผมเอามารีวิวกันให้ดูเลยนะครับกันแบบสดๆนะฮะมา combo ในเกมตอนนี้ยังโอเคอยู่นะตอนนี้ผมเพิ่ม bet ไปที่ยี่สิบบาทนะครับนะผมเล่นไปด้วยเพิ่มพูดไปด้วยก็ มั่วๆนิดหน่อยนะครับบางทีอาจจะโฟกัสไม่ถูกจุดนะครับอ่ะมา มาหน่อยลูก มาหน่อยลูก โอ้ยหายเงียบไปเลยตั้งแต่เพิ่ม bet มา อือหือ อ่าก็ต้องไปต่อเลยแล้วกันนะครับอย่าท้อถอยนะครับกล้าได้กล้าเสียนะฮะเกมแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าคิดที่จะได้ต้องคิดที่จะเสียด้วยนะครับอืมเผื่อใจไปด้วยนะฮะไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียตลอดหรอกครับเชื่อผมวันหนึ่งเราได้วันหนึ่งเราก็ต้องเสียบ้างนะครับมา เสียแล้วรู้จักพอไหมตอนนี้แต่เพิ่มไปแล้วแต่เพิ่มไปแล้วมาทวีคูณขึ้นมากี่เท่าแล้วเงินรางวัลก็โตมาแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะเออเป็นยังไงทะลุไปเท่าไหร่แล้วเกินห้าร้อยเข้าไปแล้ว ไปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ นี่ไงฮะ บอกแล้วเล่นแบบนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับ ใจต้องถึงนะฮะ บอกได้เลยนะครับ ใครที่ใจไม่ถึงก็พักไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เออ มา มาหน่อยลูก มาหน่อยลูก free spin มาไหม มาไหมอีกตัวเดียว ยังวะ แต่ว่าเกมนี้ก็มาบ่อยพอสมควรนะครับ ข้างนอกดูกันเอาเองครับ วายออกมาดีมากๆเลยนะครับ ถ้าจะให้ผมบอกว่า ไม่ต้องพึ่ง free spin เลยก็ได้นะครับ ดูสิ ดูมาแบบต่อเนื่อง คูณสิบห้าเข้าไปแล้ว คูณสิบห้าเข้าไปแล้วนะ ตอนนี้ไปเลยคูณยี่สิบห้าไปแล้วตอนนี้ โอ้โห สวยงามอยู่นะรอบนี้ อ่ารางวัลมาที่ห้าร้อยสามบาทนะครับนะ ไม่จำเป็นต้อง free spin หรอกนะฮะ ข้างนอกก็โอเคเลยนะครับ มา นี่ไง combo แจ๋วเลยนะครับ มายิ่งเพิ่ม bet ยิ่งโอเคนะ ผมว่านะ ค่อยๆเพิ่ม bet ไปนะครับ ใครที่ชมคลิปผมอยู่ตั้งแต่แรกนะฮะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยจะรู้เลยว่าผมนั้นจะเล่นแบบค่อยๆเพิ่มไปนะครับ มาไม่วู่วามนะฮะ เออ รู้ได้ด้วยครับ ได้ก็ต้องเพิ่ม bet นะครับ อืม โอเค มาหน่อย มาหน่อย โอเค สวยงาม มาหน่อย bet ที่ห้าสิบแล้วนะฮะ ตอนนี้นะใครที่ชมอยู่นะครับ อืม โอเค สวยลูกไป ไปต่อเลย ไปต่อเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ มา อืม โอ้ เอาเรื่องดู free spin เข้าไหม เข้าไหม bet ห้าสิบเนี่ย เข้าไหม เข้าหน่อยไหม เข้าหน่อยไหม ฮึด มาแล้ว สวยงาม ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นะ free spin เข้ามาแล้วนะฮะ มาดูซิว่า free spin นี้จะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ โอเค มา ตัวคูณมาแล้วขอ combo มาหน่อยเร็ว คูณมาแล้วขอ combo มาหน่อยเร็ว มาหน่อย มาหน่อย โอเค สวยงาม ผ่านไปแล้ว เหลืออีกสี่หมุน ตอนนี้การหมุนฟรีเพิ่มมาอีกสามนะครับนะ เออ ใครลืมบอกไว้นะครับ ใครที่ชมคลิปอยู่นะ เกม Butterfly นี่ครับ สามารถเพิ่ม free spin ได้อีกด้วยนะครับ เออ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นจะยังไม่รู้นะฮะ อืม มา ไปต่อเลยแล้วกัน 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 combo ไปอย่างสวยๆ มา สวยงาม อือหือ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เกม Butterfly นี่เอาเรื่องอยู่นะฮะ อืม เป็นยังไง เป็นยังไง ลูกนี้เป็นยังไง เป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไง เงินรางวัลก้อนโตเราทะลุไปแล้วที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับอืมสวยงามแท้นะครับ จังหวะนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเกม Butterfly นี้มาแล้ว มา combo มาต่อเนื่องมาคูณสี่สิบเข้าไปแล้วโอ้โหคูณยาวๆคูณยับยับคูณยาวๆคูณยับยับมาไปลูกมา มาลูกมา มาลูกมาเงินรางวัลก้อนโตของเรา จบที่เท่าไหร่เอ่ย จบที่ โอ้โหบอกว่าเยอะนะนูนะครับ สามพันสี่ร้อย นะครับดูนะฮะเรา super mega นะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะน่าเล่นอยู่นะฮะเหลืออีกสามหมุนสองหมุนเพียงเท่านั้นหนึ่งหมุนเพียงเท่านั้นยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ยังไง ยังไง ยังต่อเนื่อง ต่อเนื่องมา ต่อเนื่องมา คูณห้าสิบเข้าไปแล้วเออสวยงามยังไงเอ่ย โอ้โหเป็นยังไงกันบ้าง ยังไม่หมดยังต่อเนื่องอีกโอ้โหโอ้โห ไปเรื่อยๆเป็นยังไงอือหือ ทะลุไปแล้วโอ้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เงินรางวัลรวมของเราไปที่เท่าไหร่แล้วคอมโบ เงินรางวัลก้อนโตนั้นเนี่ยยังไม่รวมนะครับเงินรางวัลก้อนโตของเราจบที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างฮะโอ้โห เงินรางวัลรวมของเรานะครับ โอ้โห แปดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับนะและอีกสี่หมุนนี้นะครับและอีกสี่หมุนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ และอีกสี่หมุนนี้ของเราจะจบที่เท่าไหร่นะครับ เป็นยังไงฮะเป็นยังไง อีกสี่หมุนหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายแล้ว หมุนสุดท้ายแล้วของเรา โอเค ก็จบไปเป็นที่โอ้ยังคอมโบยังต่อเนื่องอยู่นะฮะลืมดูนะครับลืมว่าจบไปแล้วนะครับมามาหน่อยลูก โอเค combo มาลูก combo มา combo มา สวยงามโอเค เงินรางวัลก้อนโตเรามาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเออเป็นยังไงกันบ้างนะครับเกม Butterfly นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่จัดว่าเอาเรื่องพอสมควรเลยนะครับนะเอออ่ะวันนี้นะครับผมคงต้องพอแค่นี้แล้วนะครับนะใครที่อยากตามนะครับช่องต่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องสล็อตบอยซอยจุด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ